สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Dear รีวิวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเดียก็จะมาแกะพัสดุ2พัสดุอันนี้คือแบบ แข็งๆนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะแบบเป็นซองๆแบบนี้แล้วก็มีแบบโวๆแบบนี้ด้วยนะ โอเค เรามีคัสเตอร์ค่ะเดี๋ยวเรามาแกะกัน เราจะเลือกแกะแบบซองก่อนนะคะ อันนี้นะคะ มันคือ เคสโทรศัพท์มั้ง ถ้าเราจำได้นะคะ เดี๋ยวลืมบอกนะคะ อันนี้เราสั่งมาจาก อ้าวเขาเขียนที่อยู่มาแค่เนี้ย ค่าส่งรหบ18 บาทแล้วก็ที่อยู่ของเรานะคะ คือถ้าเพื่อนๆคิดว่าเนี่ย Dear ยังทำเองอยู่ก็ไม่ต้องมาดูกันแล้วกันนะคะ เพราะว่า Dear คงไม่มานั่งทำอยู่นะ อันนี้ก็เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะ อาจจะลงคลิปสายๆบ่ายๆเย็นๆอะไรประมาณนั้น แป๊บหนึ่งนะ คือ Dear นะคะ คงไม่มีเวลามานั่งทำอยู่ หรอกนะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกัน ตื่นเต้นอะ1 2 3ได้แล้ว ตึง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 นี่นะคะ เคสโทรศัพท์ <laughs> เคสโทรศัพท์ละอันนี้ผ่านไปแล้ว เรามาดูแบบกล่องกันนะคะ อันนี้ส่งมาจากจังหวัดชัยนาทนะคะ ค่าส่งรทบ22 บาทนะคะนี่ โอเค ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ ใช้คัตเตอร์นี่แหละคือแบบ คัตเตอร์ฉันจะหักไหม
อย่า อย่า
อะไร อย่า
พ่อบอก
เอ้ยแกะไม่ออกอะเดี๋ยวเราขอไปแกะก่อน โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดกันเลยนะ ใช้ด้วยการใช้คัตเตอร์กรีดนะคะ กรีดแบบรุนแรงนะ อะไรตะวัน มาดูทำไม ไม่ต้องไม่เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ โอเคค่ะเรามาเปิดกัน สิ่งที่เราได้ก็คือ โปเกบีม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 แล้วก็ได้ถุงแบบนี้มานะคะแล้วก็มี โปเกบีนเหรอนี่คือลายเส้นเหรอ ก็ไม่แน่ใจโอเคเดี๋ยวเรามาเปิด น่ารักอ่ะอันนี้คือเราซื้อมือสองมานะคะบอกไว้ก่อนนะคือมันเฮ้ยมันมีอะไรอยู่ตรงนี้ด้วย คือตำหนิมันก็จะโหดนิดนึงแล้วก็กล่องจะเคอะๆแบบนี้นะคะตัวสกุชชี่ก็จะแบบขาดๆยุ่ยๆเลยนะคะเพราะว่า มันแบบเราซื้อมาในราคาที่แบบถูกมากของถูกของถูกมากๆอ่ะไม่ถึง100นะอันเนี้ยบอกไว้ก่อน เนี่ยดูดิตำหนิคือแบบโหดมากนะ แล้วไม่ต้องมาคอมเมนต์ด่ากันนะคะเพราะว่า Dear ซื้อมาจริงๆนะ แต่มันแบบมีความแบบ slow อยู่ slow มาก ด้านหลังมันก็ แบบเนี้ย ด้านหลังเหมือน homemade เลยนะ คือเราซื้อมาในราคาที่แบบ ถูกโคตรโคตรถูกเลยนะ อันนี้คือแบบเดี๋ยวเราจะ ตัดต่อไว้